สวนมนต์ประจำวันบูชาพระรัตนตรนัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระควะตาธรรมโมธรรมังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระวะโตสาวกสร้างโคสร้างขังนัมามิ namo t a s a bhagavato arahato samma s a m p u t a s a namo tassa b h a g a t o a r a h t o s a m a s m p u t a s a namo tassa bhagavato a r a h t o s a m a s a m p u t a s a อิทิปิโสพควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสัมปัโนสุขโตโลกาวิทูอานุตตโรปุริสะธรรมสาลาทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภควาตีสวาคาโตภควาตาธโม สันทิทิโกอากาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปนญญิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงังโฆยายปะปัติปันโนภะคะวะโตสาวกสงังโฆ ซามีจิปฏิปันโนพระควะโตซาวกสังโคยะทิทางจะตาลิปุริสายุคานิอัตตาปุริสาอุคลาเอสาพระควะโตซาวกสังโคอาุเนโยปาอุเนโยท่าคิเนโยอัญชาลีกาลานิโยอนุตารังบุญญเขตังโลกสัตติ สวบดบทพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถาพาหุงสหสมาพินิมนิตาวุฒันตังคีเมฆลังอุธิตโคละสเซนมาลังธานาทิธรรมมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมัมะพิยุทธชิตาสภารติงโคลัมปนาละวกรมมะคามถาทยัขังขันติสุทันตาวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมาถาภูตังทาวาคิจากามัมมะสนิวะสุทาลุนันตังเมตํมภูเสกวิชินาชิตาวา มุนินโทตันเตชะสาภระวะตุเตชยมังฆลานิอุคิตะขัตถะมัติหัตถะสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคูริมาละวันตังอิทธีพิสังขตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภระวะตุเตชยมังฆลานิ กัตวาณนะกัตถะมุทะลังอิวะคับพินิยาจินจายาทุกถาว่าจะนางชนะกายมัตเชสันเตณโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจ,จกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอติอันทภปูตังปัญญาปัทีิปชาลิตโตชิตวามุนินโทตันเต ชาสาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะผู้ชคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระผู้ชเคนะท่ามปาปยันโตอิตูปเทสะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุขาหาทิฏฐิพุชเคนาสุทธาถังพรามังวิสุทธิชุติเมเทวาการทิบานาังยานาคเทนาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภวตุเตชายามังคลานิเอตาปิพุทธะยามังคละอัฏฐคาถาโยวาจะโนทินาทิเนสละเตมะตัมที อิตาวานะเนกาวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนางปูเลตาวาปาลมีสัพพปะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเชนะโหตุเตชยมังขลัง ชย,ยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนโเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสภาพ,พุทธานังอาคาปโตปะโมทติ สุนาคาตังสุมังคาังสุปภพาตังสุหุติตังสุขานสุโมหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปัทาขีนังปัตกยะกรรมังวาจากรรมังปัทาขีนังปัทาขีนังมโนกรรมังปานิขีเตปัทาขีนาปัทาขีนานิกตะวานะลาพันตเถปัทาขีเน ภาวันตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังลาคันตุสาพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหางนิทุโคโ,รหรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหางอาพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตานังปะลิหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้สรรพส,สัตว์สเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุข,เป,สขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอตานังปะลิหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกวดน้ำแผ่อุทิศส่วนกุศลอีทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุกิตาโหนตุมาตาปิตลโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางเมครูป ja ัจชายาจิริยานางหนตูสุกิตาหนตูครูปัจชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพเพเทวตานางหนตูสุกิตาหนตูสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพเพเตานางหนตูสุกิตาหนตูสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุขอีทางสภพพเวรีนางโหนตูสุกิตาโหนตูสัเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสภาพสัตตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขความมุ่งหมายในการสวด พาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจร เช่นองคโ์คลิมานด้วยการกระทําปฏิหารบทที่4สําหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระง,งับท่ามกลางคนหมู่มากบทที่6สําหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่7สําหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุสโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่8สําหรับเอาชนะทิฏฐิมานะ ของคนด้วยวิธีเทศนายานสาธุสาธุต่อไปบทสวดพระคาถาชินะบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพมรังศีวัลระครังโคสิต,ตาลามนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ ปุตตะการโมละเพปุตตังธนากาโมละเพธนังอธิกเยกายะยายเทวานางังปิยตังสุตวัยติปิสโสภควายะมาราชานโนเทเวสววโนมลนงขขงลังสุขังอลังสุกโตนาโมพุทธายะเชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวะหานางังจตุสัจจาสภังลสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังกละลาทโยพุทธาอัถาวีสตินายกาัสเพปิตตาไมาหังมัตเกเตมุนิสลา สีเสบริโตมยหังพุทโธธรรมโมท้าววิโลจน์เนสังโฆปิโตมัยหัางอุเลสภักุนากโลอัเยเมอนุรทโธสารีปุโตจัทธกินเนคกัญโยปิิภาคัสมิงโมคะลานจอวามเกทักกินเนสวเนมัยหัางอาสุงานันทาราวุโลกัสโปจามมหานาโมอุปาสวงามาโสตะเกเกสันเตปิิภาคัสมิงสุริวะปะพังคโลนิสินโนสริสัมปโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมาลากัสโปเทโลมาเหสีจิตตดวาทโกโสมัยหัางวัทนนิจังปฏิฐาสิกุณากโล ปุณโวงคุลิมาโลจาาอุปาลีนันทศิวลีเทลาปัญจัยิเมชาตานาราเตติลกามามาเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเตสิติมหาเถราิชิตวันโตชิโนรัสาชาวันตาสิละเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตันังปุระโตอาสิทักเคนเมตเสุตกัรทัชกังปัจจตวอาสีวามีอังคุลิมาละกังขันธามลาปลิตันจะอาตานาติยาสุตการงาการเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตา ชินานนาวัลสังยุตตาสตาปากาลาลังกตาวาตาบิตาทิสัญชาตาพายิราชตุปัตวาอาศิสาวิญญางยันตัวนันตาชินเตชะสาวตโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธาปัญเชลชีนาปัญชลามาชมหิวิหารตังมาิทะเลสถาบาเลนทุมังสเพเตมหาภุริสาสภาอิเจวามันโตสุกุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตาลายโย สัทธรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลตีสาธุสาธุสาธุาธบทสวดคาถาบูชาพระศิวลีพระอรหันต์ผู้มีความเด่นหรือเป็นเอตะทััคคะทางด้านผู้มีลาบมาก นะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสีวลีจามมหาเถโลเทวตานาราปุชิโตโรสระหุปจายาทิมหีหังวันธามิตังสธาสีวลีจามมหาเถโลเทวตานาราสีสีวลีจามมหาเถโลยัคขเทวาพิปุโตโสระหุปจายาทิมหีหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสธีลาพังภะวันตุเม สีวลีจามหาเถโลเทวตานาลาปูชิโตโสระโหปัจายาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถสีวลีจามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุนางเอตังโสตถิลาพังพระวันตุเมสีวลีจามหาเถโลเทวตานาลาปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหีอหังวันธามิตังสธา สีวลีจ่ามหาเถโลยักขาเทวาพิปุโตโสรโหปัจาจยาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาบขอให้เป็นผู้มีลาบมากขอให้ร่ำรวยขอให้เงินทองไหลามาเทมาขอให้สมความปรารถนาขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการเจอแต่คนที่สนับสนุนช่วยเหลือสาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหล,ลวงพ่อปานวัดบางนมคโคจังหวัดอยุธยานาโมตัตสสะภควาโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัตสสะภควาโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะม้าอุนะโมพุทธายะวิลาทะโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทโย ο. พุทธัสสะมานิมามา,มาพุทธัสสะสวะโหม ววลาเทโยววลาคนเนยยงเวลาหิงสาวิวลาทาสีเวลาทาสาวิวลาอิาิโยพุทธสามณีมามะพุทธศา,มา,มธศาสวะหมเวลาเทโยววลาคนเนยยางเวลาหิงสาวิลาทาสีเวลาทาสาวิวลาอิิโยพุทธศามณีมามะพุทธศาสวะหมคาถาบูชาหลวงพ่อกรวยชูตินุโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยน่าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังคโฆสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินุตโลนะโมพุทธธยะนะสีวังพรหม,มามะอาุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมมามะอาอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสังฆนะมามิอิติสุขโตชุตินุโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมมามะอาอุยาโอดยาอยากยายากยาจนยาต่ำกว่าคนยาจนกว่าใคร สาธุสาธุสาธุคาถาบูชาพ่อปู่ชีวะกะโกมลพันนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนัโมชีวโกศิลสาหังการุณิโกสัพัสสตานังโอสถธิพัมันตังปราภาโสสุริยะจันทังโกมารพัทโจปกาเสศีวันธามิปันธิโตสมิธโสโลคาสุมนาโหมิโอมนัโมชีวโกศิลสาหังการุณิโกสัพพสสตานังโอสถาธิพัมันตังปราพาโสสุริยะจันทังโกมารพัทโจอปกาเสสีวันธามิปันธิโตสมิธโสโลคาสุมาโหมิโอมนัโมชีวโกศิลสาหังการุณิโกสัพัสตานังโอสถาธิพัมันตังปราภาโสสุริยะจันทังโกมารพัทโจ ปรากาเสสีวันธามิปันทิโตสมิตาโสาโลคาสุมนาโหมิขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมนำโม่ไตซือไต่ปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไต่เล่งกรรมควงซืออิมพอสักทำโมไใซือไสปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไต่เล่งกรรมควงซืออิมพอสักนำโม่ไตซือไต่ปุยเกียวเข้าเกียวหลังกวงไต่เล่งกรรมควงซืออิมพอสัก สาธุสาธุสาธุขอให้มีคนรักขอให้มีคนเมตตาสาธุสาธุสาธุพระคาถาบูชาพระพิคเนศอมศรีคเนศายะนัมมะหาอมศรีคเนศายะนัมมะหาอมศรีคเนศายะนมหะฮาอมศรีคเนศายะนมหะฮาอมศรีคเนศายะนมหะฮาอมศรีคเนศายะนมมะา อมสีคเนสายานมามาหะอมสีคเนสายานมามาหะอมสีคเนสายานามหาจบการสวดมนต์ประจำวันขอความเจริญรุ่งเรืองจงเบืองเกิดแก่ผู้ฟังทุกทุกท่านขอความเป็นสิริมงคลจงเป็นจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกทุกท่านสาธุสาธุสาธุ